สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลย แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะ วันนี้นะคะจะมี แนวทางนะคะ จะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ อย่างของแอดแพนแพนนะคะ งวดที่แล้วอ่ะ เข้าชุดสามตัวเลยนะคะ จัดจัดมาเป็นตารางนะ ให้มาสี่ตัว ตัวเลขสี่ตัวนะ แล้วถ้าถ้าใครจับได้อ่ะ ก็ได้โชคนะ ซึ่งตัวจับของแอดแพนแพนเองอ่ะก็เข้านะ แต่ว่าเป็นคู่โต๊ะนะ ศูนย์สามแปด นะคะ อันเนี้ยก็เลยวันเนี้ยในวันเนี้ยจ๋าก็เลย เออ แอดแพนแพนให้มาแล้วจ๋าก็เลยจะเอามาลองจับให้ เอฟ ซี ทุกท่านอะ เอาไว้ดูเอาไว้เสี่ยงโชค เอาไว้เปรียบเทียบกันนั่นแหละ ถ้าใครชอบนะคะ แล้วก็จะมีข่าวของป้าม่วงนะคะ เอามาแจ้ง เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะก่อนอื่นนะคะที่จะมารับชมในคลิปนี้นะคะจะขอฝากนะคะ ใครที่อยากได้มะขามนะ สีทองนะคะ เอาไปไว้ทานนะ กับข้าวเหนียวนะคะ หรือเอาไปฝาก ญาติญาติอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้นะ สีทองแบบฝักนะคะ หวานนะคะ เนื้อเยอะกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแบบฝักนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนวทางที่จะเอามาฝากในวันนี้ ถ้าเป็นของแอดแพนแพนนะคะจ๋าจะจับให้เลยนะ เพราะว่าเป็นชุดตารางแล้วจับแอดแพนแพนจับชุดสองตัวใช่ไหมเดี๋ยวจ๋าจะจับชุดสามตัวให้นะคะ แล้วก็จะมีแนวทางที่เอามาใหม่เลยงวดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เยอะนะ แล้วก็จะฝากแจ้งนะคะ เลขของป้าม่วงด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางทั้งหมดกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาหาจ๋าใหม่นะ
อ่ะสำหรับแนวทางแรกนะงวดนี้นะคะของแอดมาน้อยนะคะ ให้มานะงวดนี้จะอัดที่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ชอบก็ให้ตามนะคะ ไม่ชอบก็ให้ผ่านห้ามอั้นอ่ะแล้วคราวนี้นะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ล็อกล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ลองดูนะคะ สามแปดศูนย์ ใช่ไหมงวดที่ผ่านมาอ่ะอันนี้ค่าซองนะคะ สามแสน ต่อมาต่อนะ มาลุ้นต่อว่างวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาเนี้ยจะมาไหมซอง สามแสน นะคะ ล็อกล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะให้มาจะเป็น แปดหกสอง กับ สองหกแปด อ่ะสองชุดเนี้ยนะคะ ก็คือให้มาชุดเดียวนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นคู่โต๊ดนะ ก็เลยจัดออกมาแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ว่าจะมาไหมหางเดียวมันก็น่าลุ้นไงนะคะ แล้วถ้าซองสามแสนนะคะ จะมาเทียบนะคะ จะมาเทียบราคานี้ได้ไง แน่จริงต้องชุดเดียวนะคะ สิบหก กุมภาชุดบนนะ เก้าเก้าศูนย์ กับ เก้าเก้าหนึ่ง อ่ะ เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยจะเป็นอ่าเลขเบิ้ลเลขหามไหม เราก็ต้องรอลุ้นนะว่าจะมาหรือเปล่า ต่อมานะคะ แนวทางนี้อ่ารัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้นะจัดไปเลยนะคะ บน เจ็ด กับ สาม เน้น แปด นะ สาม แปด เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม แปด นะคะอ่ะชุดสามตัวหางเดียวจัดมาให้นะคะ ก็คู่โต๊ะนั่นแหละนะคะ ชุดเดียวสามหางนะ แล้วก็สองตัวจะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดหก แปดเจ็ด แปดแปด ล่างสามกับสองอ่าวิ่งนะวิ่งห้าก็จะเป็นสอง สาม สอง ห้า แล้วก็สาม ห้าอ่าชุดสองตัวนะสามชุดนะฟันบนจะเป็นห้า สอง สาม สาม สองล่างห้า สองนะคะเป็นชุดของน้าอ้วนนะงวดนี้นะชุดสามตัวนะคะจะเป็นเจ็ด แปด หก ห้า หก เจ็ดนะคะกับห้า เจ็ด เก้าอ่าอันนี้ชุดสามตัวถ้าชุดสองตัวแปดชุดนะจะเป็นหก แปด หก เจ็ด หก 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 ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด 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 หกใช่ไหมแต่เน้นจะเน้นที่หก แปดกับหก เจ็ดอ่า แล้วก็เจ็ด เก้ากับเจ็ด แปดอันนี้จะเป็นตัวเน้นนะแล้วคราวนี้ ชุดของแพนๆที่จะบอกจะจะจับให้นะแพนๆนะชุด เนี้ยให้มาจะมีเก้า เก้า หนึ่ง นะคะกับเจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ดใช่ไหมอ่าถ้าจับนะถ้าจับชุดสามตัวจะเป็นเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ดนะคะเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด แล้วก็เก้า เจ็ด หนึ่งนะคะอ่าอันเนี้ยนะลองจับ แล้วคราวนี้ถ้าหากว่าจับแล้วนะจะไปชนนะคะมันจะไปชนเลขเดียวกันกับหวยซองด้วยนะคะเก้า เก้า หนึ่ง อ่ะอันนี้นะจะจับไว้ให้ก็ยังไงก็เอาไว้ไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะอ่ะใครอยากรู้นะคะข่าวของป้าม่วงว่าฝากมายังไงเดี๋ยวเรามาฟังให้จบนะคะ มาต่อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคือเลขของป้าม่วงอ่ะคืองวดที่ผ่านมาใช่ไหมจะลงให้ไปมีสองคลิปใช่ไหมคลิปที่คลิปแรกกับเอ่อคลิปคลิปที่บอกว่า ญาติคนสนิทให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าบางท่านนะคะอาจจะเข้ามาดูแค่คลิปเดียวนะคะบางท่านอาจจะดูทั้งสองคลิปนะ แล้วนะคะคราวนี้แนวทางมาอ่าของคนสนิทอะที่ได้มานะ เข้านะคะเป็นคู่โต๊ดของป้าม่วงใช่ไหมคะแล้วก็ เอฟ ซี ป้าม่วงอ่ะมาค่อนข้างที่จะเยอะเยอะเยอะมากนะถามหาเลขป้าม่วงแล้วบังเอิญว่า มีแนวทางนะคะมาให้จ๋าก็เลยเออลงให้นะคะแล้วคราวนี้ เขาบอกว่า อันนี้ฝากแจ้งนะคะแจ้ง เอฟ ซี นะเดี๋ยวถ้ามันถ้าแนวทางถ้างวดนี้ป้าม่วงให้แนวทางมาเดี๋ยวจะลงให้นะคะแต่ถ้าไม่ให้ก็น่าจะต้องขออภัยนะคะเพราะว่ากว่าจะได้มาเนาะก็หลายงวดเหมือนกันนะที่ที่ไม่เห็นลงให้นะคะแล้วงวดนี้ลงให้แล้วมันแบบเข้าทันทีเลยนะคะก็กลัวด้วยว่าจะอ่านแล้วหาซื้อไม่ได้เนาะแต่ว่างวดนี้ อ่ะ ป้าม่วงนะคะก็เลยฝากฝากฝากแจ้งเลยนะคะว่าป้าม่วงอ่ะไม่มีกลุ่มไลน์นะคะไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีการแบบไม่มี ดึงเข้ากลุ่มอะไรพวกนี้นะอันนี้ฝากแจ้ง เอฟ ซี ไว้นะคะเพราะว่า บางบางท่านนะ บางบางคนอะ พอเลขป้าม่วงเข้าใช่ไหมอ่าพอหลุดมาอย่างเงี้ยเออเขาก็จัดตั้งกลุ่มเลยนะคะแล้วก็ให้คนเข้าไปสมัครเพื่อเสียเงินนะคะไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับเลขป้าม่วงนะคะอันนี้ฝากแจ้งไว้ก่อนเลยแล้วก็ยังไงนะคะถ้าใครที่รอนะคะแล้วถ้าเลขมันมาแล้วอ่ะเดี๋ยวจะลงให้เลยสำหรับเลขป้าม่วงเนาะตอนนี้ยังยังยังไม่มีแนวทางมานะคะก็ต้องรอกันหน่อยกลัวนะว่าจะจะแบบว่าไปเข้ากลุ่มไปเสียเงินเขาเรียกเก็บเงินแล้ว เอฟ ซี ไปเสียเงินอะไรเงี้ยก็เลยฝากแจ้งเอาไว้สำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ไว้ใจนะคะแล้วก็ที่เข้าเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่าให้หาเลขป้าม่วงอะไรเงี้ยให้หน่อยโอเคนะคะถ้ามีแนวทางปุ๊บเดี๋ยวจ๋าลงให้นะแต่ว่าวันนี้ฝากแจ้งไว้ก่อนนะคะแจ้ง เอฟ ซี เอาไว้เนาะว่าป้าม่วงไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไม่มีการเรียกเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยทั้งสิ้นนะคะยังไงก็ให้ให้เพื่อนๆน่ะระวังไว้นะบางทีอ่ะไปไปเออไปกดอะไรแล้วคราวนี้เขาให้เข้ากลุ่มนะสมัครลิงก์กดลิงก์เออจะเสียเงินอย่างนั้นอย่างนี้ก็ระวังไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าให้อ่ะเออส่วนมากจะเป็นด้วยใจกันนะคะยังไงก็ให้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านน่ะรับรู้ไว้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นชุดของแพนๆนะคะเลขสวยนะงวดนี้เลขสวยก็ฝากเอาไว้นะคะเข้าชุดสามตัวค่อนข้างนะบ่อยแล้วก็สองตัวด้วยนะติดมาเลยอ่ะแล้วงวดงวดเมื่อกี้ก็ ฟันไปสองชุดเนาะของแอดแพนแพนอ่ะก็เข้านะคะสามตัวเลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะเบลเยียมนะคะเบลเยียมไต้หวันสิงคโปร์นะคะมาเลเซียแล้วก็ เยอรมนีโอ้ค่อนข้างที่จะเยอะจะไล่ไม่หมดอ่ะนะคะมาเยอะมากนะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆนะคะสวัสดีค่ะ